คลื่นกระแทกนะครับ คลื่นกระแทกเป็นปรากฏการณ์ที่แหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่าความเร็วที่ปล่อยออกมา คลื่นที่ถูกส่งออกจะไปรวมตัวกันทางด้านข้างของแหล่งกำเนิด เป็นรูปตัว V ใน สอง มิติ หรือรูปกรวยใน สาม มิตินั่นเองครับ เลขมัคคือตัวเลขที่แสดงว่าแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นจำนวนเท่าของความเร็วคลื่นครับ จากอันที่แล้วนะครับ เนื่องจาก วี เอส มากกว่า U และผู้สังเกตจะได้ยินเสียง เมื่อแหล่งกำเนิดบินเลยผู้สังเกตไปแล้ว ผู้สังเกตจะได้ยินเสียงเมื่อแนวของหน้าคลื่นกระแทก เริ่มผ่านผู้สังเกตพอดี จากรูปด้านบนที่วาดมานะครับ เครื่องบินเริ่มบินให้เสียงที่จุด A เมื่อเครื่องบินบินไปแล้วจนถึงจุด B หน้าคลื่นกระแทกเริ่มผ่านผู้สังเกตจะเริ่มได้ยินเสียง ถ้าต้องการทราบเครื่องบินอยู่ห่างเท่าใด S เซตาเท่ากับ U ส่วน วี เอส S เซตาเท่ากับ H ส่วน X ดังนั้น S ส่วน X เท่ากับ U ส่วน วี เอส ครับ
จากโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าเครื่องบินบินด้วยความเร็วเหนือเสียงขณะที่เครื่องบินอยู่ห่างจากชายคนหนึ่งห้ากิโลเมตรทำให้เขาได้ยินเสียงเครื่องบินพอดีและหน้าคลื่นกระแทกทำมุมสามสิบเจ็ดองศาจงหาว่าเครื่องบินผ่านศีรษะเขาไปนานเท่าใดนะคะ เราก็จะวาดรูปนะคะได้เป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคนนะคะแล้วก็เป็นเครื่องบินแนวการเคลื่อนที่ของเครื่องบิน เราบอกว่าคลื่นกระแทกทำมุม สามสิบเจ็ดองศาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่า ขณะที่เครื่องบินอยู่ห่างจากชายคนหนึ่งห้ากิโลเมตรทำให้เขาได้ยินเสียงเครื่องบินพอดีก็คือเป็นระยะทางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้า กิโลเมตรเท่ากับ ห้าคูณสิบกำลัง สามเมตรค่ะ อ่าอันดับแรกนะคะเราจะหาตรงนี้นะคะก็คือเป็น h นะคะมาให้เป็น h แล้วให้ตรงนี้เป็น a นะคะ จากสูตร sin ธีต้าเท่ากับ h ส่วน s sin สามสิบเจ็ดเท่ากับ h แล้วก็ส่วนห้าคูณสิบกำลังสาม จะได้เป็น h เท่ากับ sin สามสิบเจ็ดเท่ากับสามส่วนห้านะคะแล้วก็ย้ายข้างมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า คูณสิบกำลังสาม h จะเท่ากับ สามคูณสิบกำลังสามเมตร แล้วก็จะ หา a นะคะจาก สูตรพีทาโกรัสนะคะ ก็จะเป็น a กำลังสองเท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังสามทั้งหมดกำลังสอง ลบ สามคูณสิบกำลังสามทั้งหมดกำลังสอง a กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าคูณสิบกำลัง หกลบเก้าคูณสิบกำลังหก a จะเท่ากับสี่คูณสิบกำลังสาม แล้วก็เราจะหา t นะคะ ก็จะ ใช้สูตร เอ่อ t เท่ากับ s ส่วน v นะคะ t จะเท่ากับ สี่คูณสิบกำลัง สามนะคะ t ก็คือตรงนี้นะคะ สี่คูณสิบกำลังสาม แล้วก็ส่วน v ค่ะ อันนี้เราจะติด v ไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอก v มา ค่ะ คำตอบค่ะ
ค่ะคำตอบบอกว่าเครื่องบินบินด้วยความเร็ว v เมตรต่อวินาที อยู่สูงจากพื้นดิน h เมตร ถ้าความเร็วเสียงในอากาศสม่ำเสมอเป็น u เมตรต่อวินาที โดยที่ v มีค่ามากกว่า u ผู้ที่ได้ยินเสียงอยู่ใต้เครื่องบิน จะเริ่มได้ยินเสียงเมื่อเครื่องบินผ่านศีรษะไปแล้วนานเท่าใดนะคะ เขาให้หา t t เท่ากับ เขาให้หา t นะคะ ก็คือเป็น t เท่ากับ เท่ากับ s ส่วน v ทีนี้เรายังไม่รู้ s s ก็คือตรงนี้ระยะทาง d เราก็ยังไม่รู้ d เหมือนกัน เราก็เลยจะหาระยะทาง l ก่อนค่ะ จากสูตร sin เทตาเท่ากับ u ส่วน v เท่ากับ s ส่วน l ดังนั้น l จะเท่ากับ u ส่วน v คูณกับ h แล้วก็เราได้ l มาแล้วเราก็จะไปแทนค่าในสูตรหาพีทาโกรัสนะคะ ก็จะเป็น c กำลังสองเท่ากับ u a กำลังสองบวก v กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น d กำลังสองเท่ากับ u คูณ กำลังสอง คืออันนี้ มันจะเป็น มันจะเป็น u คูณ h ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ h กำลังสอง ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ เออ ก็คือตรงนี้ ลบกับตรงนี้ กำลัง ตรงนี้กำลังสอง ลบกับตรงนี้กำลังสอง จะได้ตรงนี้กำลังสอง แล้วก็ เราก็เลยจะได้เป็น d กำลังสองเท่ากับ h กำลังสอง คูณกับ u กำลังสอง ลบ v กำลังสอง เอ้ย ส่วน u กำลังสอง d เดียวก็จะเท่ากับ s ส่วน u ส่วน เอ้ย รูท u v กำลังสองลบ u กำลังสอง แต่ทีนี้เราได้ d ตรงนี้มาแล้ว แล้วโจทย์ก็ถามหาเวลา เราก็จะเอา d ตรงนี้ไปแทนใน s ตรงนี้ ก็จะเป็น จากสูตร t เท่ากับ s ส่วน v ก็จะเป็น t เท่ากับ h ส่วน u คูณกับ v อันนี้ root v กำลังสองลบ u กำลังสองโอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ค่ะ